สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไม้นะครับ ในช่วงกูว่าแล้วมึงต้องขับนะครับ แน่นอนวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Mazda 3 Skyactiv นะครับ 2.0S Sedan นะครับ คันนี้เป็นตัว 4 ประตูนะ ปี 2016 จด 2017 นะครับ รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการนะครับ คันนี้ผมให้ผ่อนเดือนละ 8,000 บาท นี่ คันนี้นะครับผ่อนเดือนละ 8,000 บาท เพราะว่าเราขายแค่ 449,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Mazda 3 คันนี้นะ ว่ามันพิเศษยังไงนะครับ นอกจากหน้าตาของเขาเนี่ย Kodo Design เพื่อนๆ Kodo Design มันก็จะกระจังหน้าใหญ่ๆ แหลมๆ คมๆ นะครับ ไฟหน้าตัวนี้โคตรหล่อนะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็มี Daytime Running Light เนี่ยวิ่งเป็นเส้นมาแล้วก็เป็นวงกลมตรงนี้นะ เหมือนตาปีศาจ <laughs> ลิ้นพันกันลิ้นพันกันนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ ไฟเลี้ยวนะครับเขาจะอยู่ตรงนี้ของรุ่นนี้นะ สว่างชัดเจนนะครับ ยามค่ำคืน รุ่นนี้เปิดไฟเลี้ยวง่ายนะ เปิดไฟเลี้ยวง่าย เปิดกันด้วย <laughs> นี่ถัดมานะครับ นอกจากกระจังหน้าขนาดใหญ่แล้วตัว S เนี่ยกระจังหน้าก็จะเป็น piano black ด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นตัว E หรือตัว C กระจังหน้ามันจะเป็นพลาสติกด้านๆ แต่ตัว S อ่ะมันจะเป็น piano black เหมือนตัว SP ตัวท็อปแล้วนะครับคาบด้วยโครเมียมแบบยาวลงมาเลยนะ มาดูด้านข้างกันดีกว่า นี่ล้อแม็กนะครับ รุ่นนี้ให้ล้อแม็กขอบ 18 นิ้วจากโรงงานกันเลยนะครับ รัดด้วยยางดันลอป 215 45 18 นะครับล้อแม็กคันนี้ค่อนข้างสวยงามเลยนะ มีรอยนิดนึงตรงนี้เดี๋ยวทำการแก้ไขปรับปรุงให้นะครับ ไฟเลี้ยวไปกระจกก็มีมาให้เป็นแบบ LED ด้วยนะเพื่อนๆ นี่หูกระจกสวยงามพับไฟฟ้าด้วย มาดูด้านข้างกันนะครับ เส้นสายตัวรถต้องย้ำนะครับว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆเลยนะ ได้รถมาผมรีบมาทำรีวิวให้เลยนะ เพื่อนๆมา ดูที่เปิดประตู ตัวนี้แน่นอนนะครับ มีปุ่มตรงนี้แล้วก็คือเป็นปุ่ม keyless ล็อกประตูนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาดูแผงประตูหน่อยว่าเป็นไงบ้าง คันนี้นะครับเป็นตัว S แน่นอนมาพร้อมกับ piano black นี่นะครับเขาจะตัดเป็นแถบ piano black แล้วมือเปิดเนี่ยจะเป็นโครเมียม สวิตช์ควบคุมกระจกต่างๆนะครับ ไม่ลอกไม่เปื่อยใดๆนะ แผงประตูถือว่าสมบูรณ์อยู่ ยังสวยอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวดูโครงสร้างกันหน่อย โครงสร้างคันนี้เป็นยังไงเอ่ย นี่ สวยงามนะครับเพื่อนๆ เม็ดอาร์คจุด dot เรียงตัวสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะ ใครชอบคันนี้นี่ต้องรีบเลยนะ เพราะว่าผมมีคันเดียวด้วยตัว4ประตูนี่หายาก มาดูด้านหลังนะครับ แผงประตูด้านหลังโอ้โหแทบไม่ได้ใช้งานเลยอะ เนี่ยเพราะว่าถ้าใช้บ่อยๆตรงนี้มันจะทรุดเพื่อนๆมันนุ่มนะ ตรงนี้บุนุ่มหมดเลย ถ้าใช้บ่อยมันจะทรุดตรงนี้อันนี้ยังสวยอยู่นะครับ ดูโครงสร้างกันนิดนึง มา นี่ สวยงามนะครับ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนคันนี้นี่ดูเลย เห็นไหม น่าใช้มากนะครับ ผ่อนเดือนละ4เอ้ยผ่อนเดือนละ 8,000 ขอโทษที ผ่อนเดือนละ 8,000 ปกติในตลาดรุ่นนี้ขายกันอยู่ประมาณ 400,000 ปลายๆวันนี้ผมขาย 449 เอง ใครชอบนี่ต้องรีบ ย้ำเลยว่าต้องรีบนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ ในส่วนของด้านหลังเรามาดูไฟท้ายกันก่อน ไฟท้ายตัวนี้นะครับ แน่นอนตัว S เขาจะมีแบบเป็นเส้นแนวทูบมานะครับ แล้วไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ด้วยไอ้ ไฟท้ายเป็นแบบ LED แต่ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบหลอดไส้นะครับ ก็บำรุงรักษาง่ายตรงนี้ มีโลโก้ Skyactiv Technology นะฮะ ก็บ่งบอกว่าเป็นรุ่น Skyactiv เขาเรียกว่าเป็น Mazda 3 Skyactiv นั่นเองนะครับ อย่างที่แจ้งไปรุ่นนี้ด้านหลังถ้ามองจากด้านหลังมันจะคล้ายๆ Mazda 2 เพื่อนๆ เนี่ยดูด้านหลังมันเหมือน Mazda 2 แต่มันจะเป็น Mazda 2 ที่มันอ้วนกว่า แล้วมีจุดสังเกตนะครับ ที่ผมจะให้ดูว่า 2 กับ 3 ถ้าดูจากด้านหลังอะดูตรงไหน ให้ดูที่โลโก้เพื่อนๆ นี่โลโก้เขาจะบอกอยู่แล้วเป็น Mazda 3 แต่ ตำแหน่งของ Mazda 3 จะอยู่ด้านล่าง แต่ถ้า Mazda 2 มันจะอยู่ด้านบนนี้เพื่อนๆ นี่ ถ้าเป็น Mazda 2 โลโก้อยู่ข้างบน ดังนั้นเวลาขับตามตูดเนี่ย เราจะรู้ทันทีเลยว่า 2 หรือ 3 ให้ดูโลโก้ เพราะบางทีอะขับตามตรงๆเนี่ยดูไม่ออกหรอก มันเหมือนกันมากนะครับ <laughs> ที่เปิดท้ายนะครับ เป็นแบบกรไฟฟ้า นี่มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะ ถือว่าจัดเต็มออปชั่น โครงสร้างบอดี้นะครับ เดี๋ยวมาดูร่องน้ำกันหน่อย ร่องน้ำนะครับ จุด dot เม็ดอาร์คนะครับ สวยงามนะครับ ฝั่งนู้นเช่นกันนะครับ สวยงามไม่มีการถอดซ่อมแซมหรือปะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ รถเดิมมากคันนี้ เดี๋ยวดูด้านล่างกัน นี่ ยางอะไหล่นะครับแทบไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ ซอกต่างๆ เดี๋ยวดูสินี่ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ อันนี้ซีลเดิมโรงงานเลยนะครับ พาช่างมาด้ามาดูได้เลย นะ พาช่างมาด้ามาดูได้เลย คันนี้ออกง่ายมากนะครับ ผ่อนเดือนละ 8,000 บาท ผมขาย 499,000 บาทเพื่อนๆ ออกรถ0 บาทอะเฮ้ย โคตรน่าสนใจ ออกรถไม่ต้องใช้เงินจอง 999 บาท จองเสร็จ จองจัดจบ ผ่านปั๊บคืนเงินจองให้ด้วย ส่งรถถึงบ้าน น่าสนไปอย่าไปดูต่อ เริ่มอยากได้แล้วดิ <laughs> มา ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะ ใครไม่รู้ก็ดูที่เรือนไมล์ได้เลย มันจะมีลูกศรขีดบอกนะ ตรงนั้น แผงประตูฝั่งนี้นะครับ นี่ สวยงามเช่นกันเหมือนฝั่งนู้นเลยก็คือใสนะครับ นี่ตรงนี้ไม่ทรุดเนี่ยมันจะเป็นบุนุ่มนะ ตรงนี้ soft touch หมดเลย โครงสร้างเป็นยังไงบ้าง นี่ นะครับเม็ดอาร์คจุด dot นี่รอยคีบก็ยังอยู่นะ เห็นไหมดู สวย สวยงามนะครับตรงนี้ แน่นอนฝั่งท้ายสองฝั่งผ่านละอย่ามาดูข้างหน้าอีกบานหนึ่ง เป็นยังไงบ้างนะครับ แผงประตูเช่นกันนะครับ ตัด piano black เดินด้ายสีแดงนะครับ ตัดหนังสีดำบุนุ่ม ไม่ซุดอ่ะมันสวยเลยเห็นไหมเนี่ย ถ้าไม่มีริ้วรอยเลยเพื่อนๆถ้าไม่มีริ้วรอยเลย โครงสร้างก็ อยากจะโชว์ ขอขิงหน่อย <laughs> นะครับเดิมสนิทเลยคันนี้ พาช่าง Mazda หรือเอาช่างที่ท่านไว้ใจมาได้เลยนะเนี่ย มันสวยจริงๆคันนี้สวยน่าใช้น่าใช้เลยนะครับดูรอบคันไปแล้วนะครับโครงสร้างจุด dot เม็ดอาร์ค ข้างซ้ายขวาด้านหลังเดิมแล้วเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันหน่อยว่ามันเป็นยังไงไป
เข้าไปดูแฟนเพจ Facebook ของเราได้ที่รถมือสองฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์ร้านของเรามีรถสวยๆเข้ามาใหม่ทุกวันเข้ามาเลือกชมกันก่อนได้นะคะ
มาดูหัวใจหลักของเรานะครับคือห้องเครื่องนั่นเองนี่เครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ165 แรงม้าจับคู่กับเกียร์นะครับไม่ใช่ CVT ด้วยเป็นเกียร์แบบทั่วไปเลยเปลี่ยนมันอืดตืดตืดเลยนะครับ6 speed ตัวนี้ขับมัน body โครงสร้างเรามาดูดีกว่าฝากระโปรงนะครับหัวน็อตเคยถอดเคลียร์สีแต่เป็นฝากระโปรงเดิมนะนี่ดูติ๊กเกอร์มอกได้เลยนะของเดิมไม่มีการถอดแกะสีข้างในนี่ของเดิมกิ๊บซอกนะครับเบ้าโช้คเป็นยังไงนี่ซีลเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับจุด dot สวยงามเลยนะมาดูฝั่งนี้กันหน่อย ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับเดิมสนิทจากโรงงานเลยไอ้เงาเงานี่แว็กซี่นะเพิ่งล้างห้องเครื่องมานะครับนี่เห็นไหม เม็ดสวยคันนี้เดิมสนิทนะครับ ใครไม่มั่นใจนะครับอยู่บ้านอยากซื้อรถนะครับแต่ไม่มีเวลามาดูหรืออยู่ไกลนะครับ ดูคลิปนี้ท่านก็น่าจะพอทราบได้แล้วหรือถ้าไม่มั่นใจเนี่ยเอาช่างมาดูได้เลยแต่ทางร้านเรานะครับมีบริการจากบริษัท Go Inspection นะครับคือเขาจะมาตรวจสอบโครงสร้าง body ของรถแล้วเขาจะมีคะแนนเป็นดาวดาวให้ด้วยนะก็เท่ากับว่ารถของเราเนี่ยการันตีแน่นอนว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับโอเค มาดูหัวใจหลักของเรานะครับคือห้องเครื่องนั่นเองนี่เครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ165 แรงม้าจับคู่กับเกียร์นะครับไม่ใช่ CVT ด้วยเป็นเกียร์แบบทั่วไปเลยเปลี่ยนมันอืดตืดตืดเลยนะครับ6 speed ตัวนี้ขับมัน body โครงสร้างเรามาดูดีกว่าฝากระโปรงนะครับหัวน็อตเคยถอดเคลียร์สีแต่เป็นฝากระโปรงเดิมนะนี่ดูติ๊กเกอร์มอกได้เลยนะของเดิมไม่มีการถอดแกะสีข้างในนี่ของเดิมกิ๊บซอกนะครับเบ้าโช้คเป็นยังไงนี่ซีลเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับจุด dot สวยงามเลยนะมาดูฝั่งนี้กันหน่อย ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับเดิมสนิทจากโรงงานเลยไอ้เงาเงานี่แว็กซี่นะเพิ่งล้างห้องเครื่องมานะครับนี่เห็นไหม เม็ดสวยคันนี้เดิมสนิทนะครับ ใครไม่มั่นใจนะครับอยู่บ้านอยากซื้อรถนะครับแต่ไม่มีเวลามาดูหรืออยู่ไกลนะครับ ดูคลิปนี้ท่านก็น่าจะพอทราบได้แล้วหรือถ้าไม่มั่นใจเนี่ยเอาช่างมาดูได้เลยแต่ทางร้านเรานะครับมีบริการจากบริษัท Go Inspection นะครับคือเขาจะมาตรวจสอบโครงสร้าง body ของรถแล้วเขาจะมีคะแนนเป็นดาวดาวให้ด้วยนะก็เท่ากับว่ารถของเราเนี่ยการันตีแน่นอนว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับโอเค ในส่วนของภายในนะครับ ผมเริ่มกันที่เบาะหลังเลย Mazda 3 Skyactiv คันนี้ปี 2016 จด 2017 นะ ผ่อนเดือนละ 8,000 เพื่อนๆ มาดูมันมีอะไรน่าสนใจบ้างคันนี้ นะครับ เบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังแท้สลับกับหนังสังเคราะห์นะครับ ตัวนี้เบาะหนังเดิมโรงงานนะ เดินเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีแดง ตัวนี้เขามาจากโรงงานอย่างนี้เลย เพราะว่าเขาจะให้อารมณ์สปอร์ตนะ ให้อารมณ์สปอร์ต นี่ ที่วางแก้วน้ำนะครับ มีมาให้2ตำแหน่งแล้วตำแหน่งการวางเนี่ยดูดิ มันพอดีมันจะเท่ากัน คือทางวิศวกรของ Mazda เขาออกแบบมาคือ เขาบอกว่ามันจะต้องเป็น center คือซ้ายเท่ากันขวาเท่ากันเนี่ยเวลาวางแขนปั๊บมันจะเท่ากัน ตำแหน่งการนั่งมันจะสบายนะครับ นี่มีพนักพิงได้ปรับสูงต่ำได้ แล้วรถคันนี้ปรับพับเบาะหลังได้ด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันต้องดึงสลักข้างหลังมั้ง เออผมไม่ได้ดึงให้ดูอ่ะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเนาะ <laughs> ข้างหลังนั่งสบายนะครับ เพดานอะไรยังสวยอยู่นะครับ มีสัสดามาให้4จุดเลย หลายคนสงสัยสัสดาคืออะไร นี่ครับที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ <laughs> เวลาเพื่อนบอกเอ้ย คุ้มไหวคุ้มไหวเนี่ยมือเราจะอยู่อย่างนี้ละนะฮะไปอย่าไปดูข้างหน้ากันต่อไป ในส่วนของข้างหน้านะครับ แน่นอนเบาะเป็นแบบกึ่ง bucket seat นะครับนี่เลย ปีกเบาะก็จะยกสูงขึ้นมานะครับ เป็นหนังแท้นะเนี่ยตรงหน้าสัมผัสเนี่ยเป็นหนังแท้หมดเลยเนี่ยดูจิ้มแล้วมันจะรู้เห็นไหม เนี่ยเป็นหนังแท้หน้าสัมผัสนะครับแล้วด้านหลังจะเป็นหนังเทียม ตัวนี้นั่งสบายเพื่อนๆเพราะว่าปีกเขาจะยื่นออกมา แล้วเวลาแบบเรารถมันโยนอย่างเงี้ยมันจะไม่เหวี่ยงเรานะครับคอนโซลหน้านะครับ สวยงามนี่ เป็นคอนโซลแบบ soft touch นุ่มๆนะ แล้วก็ตรงนี้จะตัดเป็นแถบสีเงินนะครับ กรอบแอร์เป็นโครเมียม มีหน้าจอมาให้ตัวนี้เป็นจอแบบสัมผัสด้วยนะนี่ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกจอก็จะยังไม่มีแผนที่นะ เนี่ยมันจะปลด สัมผัสได้ แต่เวลาขับมันจะสัมผัสไม่ได้นะ มันจะมีปุ่มควบคุมตรงนี้ ก็คือจะเป็นปุ่มตัว control นะครับ หน้าตาคุ้นเคยเหมือนรถยุโรปแบรนด์ดัง <laughs> นะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 speed นะครับ มีบวกลบได้นี่เห็นไหมเนี่ย เราสามารถ shift ได้ นะครับ แอร์แบบ ตัวนี้มันไม่ใช่แอร์แบบจออ่ะเพื่อนๆเรามาดูดิ มันเป็นแอร์แบบมี auto นะครับ ปรับอุณหภูมิได้แต่แค่ไม่มีจอเฉยแต่มันก็คล้ายๆแอร์ดิจิตอล นั่นแหละเนาะคล้ายๆกัน มี push start มาให้นะครับ กดปุ่มสตาร์ท มีปัดน้ำฝน auto ไฟหน้า auto พวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสาย แล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้คู่หน้าเลยนะครับ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบรก ABS ระบบความปลอดภัยเขาเยอะรุ่นนี้ ใครชอบนะครับ ผ่อนเดือนละ 8,000 ต้องรีบจัดแล้วนะ มีคันเดียวด้วย แล้วมาดูเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้จะมี Head Up Display ด้านบนด้วยเห็นไหม เนี่ยไอตัว Head Up Display ด้านบนเนี่ย มันจะ เห็นเฉพาะคนขับนี่ เห็นไหมแต่อันจริงอะมันตัวใหญ่นะเพื่อนๆ แต่ว่าในกล้องมันดูเล็กนะ ไมค์ก็เป็นแบบไมค์ดิจิตอลนะครับ ทั่วๆไป นี่ คันนี้ผมขาย 449,000 เพื่อนๆ ออกรถ0 บาทอะ ต้องตัดสินใจแล้วนะ มีคันเดียวไปเดี๋ยวไปสรุปกันหน่อย เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากได้ชมรอบคันชมภายนอกภายในห้องเครื่องไปแล้วนะครับ รถคันนี้ไม่คว่ำไม่ชนไม่จมน้ำ100%นะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆล่ะ ชอบหรือยังนะครับ คันนี้ผมขายถูกๆนะครับ 499,000 บาท อุ้ยขออภัย 449,000 บาทนะฮะคันนี้ 449,000 บาท ผ่อนเดือนละ 8,000 ออกรถคันนี้0บาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินเลย จองเพียง 999 บาท วันรับรถท่านได้เงินคืนด้วย แล้วคันนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นนะครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการนะครับ จัดส่งรถถึงบ้านท่าน เซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านท่าน อยู่ต่างจังหวัด อยู่จังหวัดไหนนะครับ ติดต่อมาได้เรามีบริการถึงที่เลย แล้วยังไงนะครับ อยากติดต่อไหม มาเลยครับ 0979917113 ติดต่อไหมโดยตรงเลย หรือติดต่อที่เพจร้านของเรานะครับ รถมือ 2 ฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือ Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ของเรานะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
พี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากดูคลิปรีวิวรถเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ช่อง YouTube กูว่าแล้วมึงต้องขับได้เลยนะคะ มีรถหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครดูถึงตรงนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถ แอดไลน์ร้านได้เลยค่ะที่ @umhomecar นะคะ หรือถ้าใครอยากเข้ามาดูรถนะคะ สามารถ search ที่ Google Map ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่า umhomecar นะคะ มันจะขึ้นเส้นทางพามาถึงร้านเราเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย